ครับผมมื้อนี้ว่าสิไปปลูกมะพร้าวอยู่สวนเกษตรพอเพียงครับผม มะพร้าวที่เพาะไว้อยู่ประมาณ10กว่าต้นแหละครับ อยู่ มะพร้าวที่เพาะไว้นี่ก็อยู่ เรือนเพาะชำครับผม อยู่บ้านครับผม ก็เอาใส่รถก่อนครับ10กว่าต้น มะพร้าวน้ำหอมครับผม ลอง มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับ ครับเอาขึ้นรถไว้ เกษตรปลูกให้หมดเลยครับ ปลูก ต้นหนาวครับผม ปลายฝนต้นหนาวครับ ในสวนก็มีพันธุ์ผักหวานป่านำครับ ก็ยังหาหม่องปลูกบ่ทันได้ครับผม ต้องหาห่มหาหยังให้เขานำครับผม ไปเอามะพร้าวอีกก่อนครับ ครับมะพร้าว เอามะพร้าวห้ามไปปลูกดีกว่า แยกออกมา ปลูกที่สวนเกษตรพอเพียงครับพี่น้อง เพาะไว้ก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ครับผม เดี๋ยวขึ้นรถก่อนครับเอาขึ้นรถก่อนครับพี่น้อง ครับผมก็เอาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วครับ จักต้นหรอครับนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ต้นครับพี่น้อง เอาไปปลูก พ่อได้เป็นพันธุ์ครับผมขยายพันธุ์ต่อไปอยู่สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับ อยู่ ครับวันนี้กับสวัสดี ครับผมสวัสดีกันอีกเช่นเคยครับผมเสี่ยว วันนี้ว่าสิไปปลูกมะพร้าวอยู่สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อครับ กสิพาพี่น้องไปปลูกมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยที่เพาะเองไว้อยู่สวนครับผม สวนเกษตรพอเพียง บนแผ่นดินพ่อ มาเพาะไว้อยู่บ้านครับ ไปกันเลยครับผมพี่น้อง นี่ครับผมสวนที่เพาะไว้ครับ เพาะเทิงไม้ไผ่เทิงนี้ยังครับได้มาจากสวนเทิงบรินฟ้าครับผม ไปกันเลยพี่น้อง ไปเลยครับ จากนี้ไป จากทางไปสวนจากเสียนเลยว่าชาวนาตากเขากันเลี้ยงไร่หลายครับผม ปีนี้หาคนขายเขาสดสดอย่างครับผมพี่น้อง ก็อีกบ่ไกลครับผมทางไปหน้าประมาณ ไอ้4 กิโลครับผมพี่น้องสีหอดแล้วครับ สิฮอดทางเข้าสวนแล้วครับพี่น้อง ทางเข้าสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อครับผมที่สร้าง กับตัวเองครับผม เนื้อที่15ไร่ครับ หอดทางเดียวแล้วครับ กสิมาปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับผม ทางเข้าสวนของเขาครับ ทางอาจสิคุกครับนะครับผมก่อนทางเข้าสวนกับซิมี มะพร้าวน้ำหอม โอ้ยมีน้ำอ้อย ปั้นน้ำครับผม แล้วก็ มีเขาสียังพันเกียวครับ เข้าไปเลยครับผมเข้าไปเลยครับ มาอยู่สวนสบายใจครับผมมาอยู่สวนนี่ก็บรรยากาศร่มรื่นสบายใจครับ ก็จะทำให้สำเร็จ อีกไม่นานครับผม จะทำให้ที่แปลงนี้เป็น ที่พักผ่อนและก็หย่อนใจ ก็ปลูกอะไรที่กินได้ กินทุกอย่างที่ปลูกครับพี่น้อง ไกครับลงรถเลยครับพี่น้อง ลงรถกับพ่อกล้วยได้แล้วครับ กล้วย ปลูกไว้ข้างทางครับผม กระหอดสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อแล้วครับผมเขามาข้างในแล้วครับ กสิย่างไปปลูกอยู่พูนครับทางพุ่นไกลๆป่าไผ่พุ่นครับ ไปกันเลยครับผม ปลูกมะพร้าวน้ำหอมครับ ผมนี่คือชุดที่ปลูกก่อนวังปีที่แล้วครับผมได้ประมาณ ครบปีหนึ่งพอดีครับตัวนี้ ปลูกบริไซยังครับผมสวยครับ10 กว่าต้นครับพี่น้องพูนทางพูน ปลูก ไอช่วง ปลายฝนครับผมปลายฝนต้นหนาวครับผม กะดินกำลังเปียกๆอยู่ครับ ไปปลูกกันเลยครับ ก็ได้มองปลูกกันแล้วครับขุดหลุมบ่ต้องลึกแห้งครับผมพอประมาณก็เอาบักพร้าวใส่เลยครับ ใส่หน่วยบักพร้าว ให้เขาเอียงไป ทางทิศตะวันออกให้เอียงสุดๆเลยครับผม เฮาบ่ต้องใส่หยังครับผมให้เขาลงหากลงหยังเฮาก็หาปุ๋ยมาใส่ เพื่อที่ได้เขาสิได้แข็งแรงครับ ให้เขาลงหากติดหาก เพราะว่าถ้าหาปุ๋ยมาใส่เลยช่วงเขาปลูกนี่มันสิเฮ็ดให้บักพร้าวเข้มครับผม เพราะว่าผมสิปลูก ใส่สูตรนี้เลยครับผมสิบ่ค่อยใส่ปุ๋ยใส่หยัง บักพร้าวสิใหญ่เร็วโตเร็วครับผม นี่ครับ หันไปทางทิศตะวันออกครับผม เอามาเสริมอีกครับปลูกไปแล้วไร่หนึ่ง ครับผมก็เสร็จแล้วครับหาหญ้าหาหยังคุ้มมาไว้ครับผมเดี๋ยวปลูกหลุมต่อไปครับ ครับผม <coughs> ขุดหลุมเขาก็ขุดบ่ต้องกวงมากกว่านี้ครับผมแต่ว่าเฮ็ดให้ดินข้างล่างมันซุยๆเฮาก็ขุดห่างกัน ปลูกห่างกันจัก ไอ้4-5 เมตรเด้อครับเด้อ บักพร้าวอย่าปลูกไกลกันครับผมยามเขาโตขึ้นมาเขาเป็นหน่วยขึ้นมามันสิ บ่ค่อยติดลูกครับ มันจะไม่ค่อยติดลูก ก็ปลูกประมาณขนาดนี้ครับผมก็เอียงไปทางทิศตะวันออก ครับอันนี้ก็ขาเหลืองครับ ปลูกในคลองส่งน้ำ นิดหน่อยครับก็มะพร้าวปลูก ห่างกันครับผมปลูกปีที่แล้วชุดก่อนครับนนครับ ก็ถือว่าโตแล้วครับผมโดยที่ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับผมในการปลูก นี่ครับ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยครับ ปลูกดิบๆเลยครับ มะพร้าวเขาจะทนครับผมให้แต่ดินเขาเปียกๆปลายฝนต้นหนาวครับผม ครับ ก็กลบดินเลยครับผม กลบลงไปเลย ที่สวนปลูกของผม จะไม่ค่อย ยุ่งยากครับผม ปลูกแบบง่ายๆครับ แต่เราต้องมีเทคนิคในการปลูกครับผมก็เหมือนข่า ผมปลูกโดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยครับผม ครับผมก็ จะอยู่3ต้นครับผมปลูกบนนี้ แหวกบางยางยาวครับพี่น้อง ก็หกคือกันครับบนนี้ ปลูกสไตล์เดียวกันครับไปต้นนี้ครับ ต้นนี้ปลูกปีที่แล้วเดือนในพฤศจิกาครับผม ประมาณวันที่25ครับแต่ว่าผมมาปลูกเมื่อนี้ก็ประมาณวันที่20ครับผม ก็ตกไปได้เกือบปีแล้วครับผมอีก3 มือ 4 มือกับ ปีหนึ่งครับ ถือว่าโอเคครับผมปลูกของหกไปสิพี่น้อง ไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยังครับผม ต้นนี้ก็สิขุดหลุมปลูกเลยครับ ผมสิขุดหลุมก่อนเด้อครับพี่น้อง ขุดหลุมแบบเก่าแหละครับผมขุดเลยกับปลูกเลยครับไม่ต้องใส่ปุ๋ยใส่หยัง ครับผมตัวนี้ก็แกะออกจากถุงวหันครับผม ตัวนี้สิปลูกเพาะในถุงครับก็เลยแกะออกจากถุงดินแตกหน่อยนึงบ่เป็นหยังครับเขาก็คุ้มดินเลยครับ ข้าวเขาปลูกง่ายดอกครับผม แง่มเขาแข็งแรงหรือแง่มเขาโตไอ้หากติดรากเขาติดแล้วครับผมเขาก็ แง่มรากเขาติดแล้วเขาก็ใส่ปุ๋ย อินทรีย์ครับ ครับผม ก็เสร็จแล้วครับผมสำหรับหลุมนี้ ครับ เห็นป่ะครับชุดที่ปลูกก่อน ปีที่แล้ว กับปลูกบ่ยากครับมะพร้าว ครับผมมื้อนี้ผมก็สวัสดีครับผมก็ พอสวัสดีกันรอบสองสำหรับคลิปนี้ มื้อนี้ ผมก็มาปลูกมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยครับผมพี่น้อง ปลูก เพราะว่า สิได้พันธุ์มะพร้าวขายในปีหน้า หรือภายภาคหน้าครับผมเฮ็ดข้าว มันผลผลิตมันเริ่มแย่แล้วครับผมผลผลิตตกต่ำ ก็หันมาเฮ็ดแนวใหม่ครับผมสวนนี้มีอยู่15ไร่ ก็เริ่มสิพัฒนาครับผม แปลงนี้15ไร่ปลูกทุกอย่างครับผมปลูก มะพร้าวน้ำหอมปลูกบักเลนฟ้าเตี้ยปลูกบักซีดาบักฝรั่งพุ่นครับผมทุเรียนเทศทุเรียนน้ำก็ได้ผลผลิตครับทั้งพุ่น ปลูกกล้วยหอมทองกล้วยน้ำว้า พอแสดงแนวแล้วก็ขยายพันธุ์ต่อในสวนครับผมแล้วก็สิขุดหลุมเลี้ยงปลาในสา15ไร่กเกษตรวิถีพอเพียงครับผมแต่ว่าเฮ็ดไปเรื่อยๆแต่ว่ายาย เฮาไปเล่งบ่ได้ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็มาลงมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยแล้วก็อธิบายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเตี้ยให้พี่น้องได้เบิ่ง ในวิธีการปลูก โดยที่ปลูกบ่ยากครับผมแต่ว่าถ้าผู้ใด มีปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักไว้เองก็สามารถขุดหลุมใหญ่ๆปลูกมะพร้าวน้ำหอมให้เขาลองกดหลุมได้แต่ว่าผมปลูกแบบ โดยเฉพาะสูตรของผมเองครับผมโดยที่บ่ยุ่งยากครับ ปลูกผมสิปลูกปลายฝนโอ้ยปลาย ต้นปลายฝนต้นหนาวครับผมถูกตรงเลยครับ ครับผมมื้อนี้ผมกับขอลาและสวัสดีเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง อีกบ่โดนครับผมสวนเกษตรพอเพียงบนแผ่นดินพ่อกะ สีสำเร็จแล้วก็ สิมีของออกสู่ท้องตลาดครับผมก็ออกสู่ท้องตลาดหลายแล้วครับผมอย่างเช่นบอกซีดา บอกดินฟ้า บอก ไม้ไผ่ตรงครับผมไผ่ตรงรุ่งแรงแต่วันครับผมมื้อนี้ผมกับขอลาสวัสดีเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับขอฝากผลงานด้วยครับพี่น้องฝากติดตามและผลงานแพะ เพราะเพื่อเป็นแรงและกำลัง เพื่อเป็นแรงและกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งและได้รับชมต่อไปครับผม มีเคล็ดลับดีๆกับเสียมาฝากสู่พี่น้องให้ได้รับชมครับผมสวัสดีครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นคาเหลืองปลูกแบบบ่ยากครับผม